ท่านที่เห็นป้ายนี้ก็อย่างงงนะครับ ชั้นที่1 ถึง 4ก็ขึ้นทางนี้เหมือนกัน สำหรับผู้ที่ไม่กลัวความสูงนะครับ ก็เชิญเลย ที่วัดภูทอกเนี่ยฮะ นี่สะพานเขาทำการ ซ่อมแซมใหม่แล้วนะ ก็แข็งแรงโอ้จุดนี้เสียวได้ไส้ มองลงไปนะครับ มันเป็นหน้าผา คนที่มาทำสะพานนี่ก็ มานะมากๆเลย ไปกันต่อเลยครับ เพลงของพี่เต๋อบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวนะฮะแต่ที่นี่ยิ่งสูงยิ่งเสียวครับ
เราเคยผ่านยิ่งคลายเรา ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยอดเขายังห่าง อยู่บนทางนึกวันนึกพลันความหนาว
เขาบอกวิวลังกา ไปทางนี้ นู่นวิว ภูลังกาอยู่ลิบๆนะครับ มันค่อนข้างจะมีหมอกก็เลย เห็นไม่ค่อยชัด โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามซูมอีกสักหน่อย ที่ซูมได้แค่นี้เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ดีๆนะครับผมใช้แค่โทรศัพท์มือถือถ่ายและใช้ในการตัดต่อด้วย บนนี้ก็มีข้อห้ามนะครับ อ่านเอา ผาเทพนิมิต เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ดูเหมือนสะพาน หรือบันไดมันจะเดินง่ายใช่ไหมครับ ลองมาเดินดูเองครับ คือไม่ได้โชว์แค่ความเสียวนะฮะแต่จริงๆแล้วอยากจะให้ มาชมด้วยสายตาตัวเองกับทุกที่ที่ผม พาไปเที่ยวนะฮะ คืออยากให้คนไทยพากัน ท่องเที่ยวเพื่อจะให้เศรษฐกิจ มันดีขึ้นครับหลังพิษโควิดเนาะ สิ่งที่ไม่สมควรทำที่สุดอย่างยิ่งที่มาที่ภูทอกเนี่ย ก็คือไม่ควรไปยืนรวมกลุ่มกันบนสะพานเยอะๆนะ โอ้สำหรับท่านที่ชอบความเสียวนะครับตรงนี้เหมาะมากเลยครับ เพราะว่า มองต่ำลงไปนะฮะ นู้นยอดไม้อยู่ริบๆเลยครับ แถมสะพานไม้ที่ เราเดินอยู่เนี่ย ก็ให้ตัวหมายถึงสายสั่น เล็กน้อยด้วย นะแต่ที่นี่ก็คือ เขตวัดนะครับไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวหรือไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะดังนั้นไม่ควรไปโยกสะพานเล่นเด็ดขาดนะครับ พูดไม่ทันขาดคำสถานที่ผู้ทรงศีลห้ามส่งเสียงดัง ไปมาจงรักษาความสงบ เด้อ โอ้คุณป้าเก่งจังเลย เดี๋ยวขึ้นไปอีกไหม
บ่เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วยานบอ
ย่าน
<laughs> ยายบอกขาอ่อนแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ชั้นที่5เนาะ เดี๋ยวชั้นที่6ค่อยว่ากันเอาชั้นที่5ให้จบก่อน ทัศนียภาพที่สวยงามไปอีกแบบนะครับแล้วก็แถม ด้วยความเสียว โอเคมีป้ายเตือนนะฮะ ระวังลื่น คือผาผึ้งนะครับ คงได้ความเสียว เหมือนเดิม นี่เป็นมุมมอง ที่พื้นนะครับของผาผึ้ง ไปกันต่อ มันมีเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมผมชอบใช้คำว่าเสียว หรือว่าเสียว ได้ไส้ เสียวไส้ เรามาชมดูเองนะครับ จุดนี้ลมเย็นมากๆลมแรงมากๆเย็นสบายครับ ที่เห็นด้านบนนั่นก็คือกุฏิพระนะครับ ผาเทพารักษ์ แคบมากๆแล้วข้างล่างก็คือเป็นหน้าผาชัดเจนเลยนะครับ เขาบอกเลยว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวความสูงนะฮะที่นี่ เป็น ไฮไลท์หนึ่งที่นะครับของที่นี่ และจุดนี้ถ้าท่านไม่ได้มาเดินเองท่านคงไม่รู้หรอกมันน่าสะพรึงขนาดไหน เสียวดีไหมฮะ หมวกร่วงเยอะแยะเลยอ่ะ ไปต่อกันชั้นที่6อันนี้ถ่ายจากพื้นกระดานทางเดินครับจากชั้นที่6ครับ ตอนนี้อยู่ชั้นที่ 6 นะครับลมแรงมากๆเลย ยังมีบันไดขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน ชั้นบนสุดของภูทอกนะครับจะมีทางแยกทางซ้าย แล้วก็ทางขวานะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูทางขวากัน ทางขวามือของผมเป็นหน้าผานะครับ ไม่มีราวกั้น ลมแรงมากเลยครับ ชั้นนี้งูชุมมากนะครับกรุณาเดินด้วยความระมัดระวัง โอเคสุดทางเดินตรงนี้เอง ผมจะเดินไปถ่ายรูปพระพุทธวิหารจากทางล่อนผาครับ มุมมองจากยอดภูทอกครับผม ตอนนี้เราก็เดินกลับมาถึงตรงสามแยกนะครับ เราขึ้นมาจากทางด้านซ้ายนี่เมื่อกี้ เนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปทางนี้มั้ง ตรงนี้หน้าผาล้วนๆนะครับ เพื่อนๆเวลาขึ้นไปเที่ยวขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเที่ยวชมด้วยเพราะว่า ทางวัด เขาไม่สามารถจะรับความรับผิดชอบ ต่อชีวิตท่านได้นะครับ ทางเดินมันก็จะลัดเลาะ หน้าผาไปอย่างเงี้ยนะครับ ท่านไหนที่กลัวความสูงแนะนำว่าอย่ามานะครับ ที่กุฏิถ้ำยาวนี่นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของ รูปเหมือนเกจิอาจารย์หลายท่านเลยครับ ด้วยความเหนื่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้นับว่ามีทั้งหมดกี่รูป ติดกันกับถ้ำกุฏิยาว มีถ้ำอยู่อีกถ้ำหนึ่ง อยู่ในระหว่างปรับปรุงพื้นที่นะครับ ปากถ้ำค่อนข้างกว้างแต่ ข้างในเล็กนิดเดียว ถ้ำพระวิหาร ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนกับศาลาอเนกประสงค์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีโครงกระดูกของเด็กหนุ่มที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้ นี่คือรอกนะครับสำหรับนำสิ่งของเครื่องใช้รวมถึงวัสดุก่อสร้างขึ้นมาไว้ที่ชั้น 5 ส่วนชั้น 4 เป็นที่ทำนักของแม่ชีนะครับ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงไม่อยู่กิน ถึง